ผลสำรวจในสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้สมาร์ทโฟน Android นะครับ เปลี่ยนใจมาใช้ iPhone เยอะ ที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา บริษัทสำรวจความเห็นผู้บริโภคนะครับ CIRP ย่อมาจาก Consumer Intelligence Research Partner นะครับ ได้เปิดผลสำรวจผู้ซื้อ iPhone ใหม่ในสหรัฐ ค้นพบว่าผู้ซื้อ iPhone แต่ละท่านนะครับ เคยใช้ Android มาก่อนเป็นจำนวนมากนะครับ ผลของการสำรวจครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า มีผู้ใช้ที่เปลี่ยนใจจากสมาร์ทโฟน Android มาเป็น iPhone นะครับ ซึ่งสถิติเนี่ยเทียบเท่ากับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วอ่ะเราไปดูกราฟหน่อยนะครับว่าที่เขามากขึ้นนี้คือแค่ไหน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยใช้ Android มาก่อนนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น iPhone ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า จะแค่ปีละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก สิบห้า กับ สิบเอ็ด ก็ต่างกันไม่เยอะหรอกนะฮะ ส่วนปี สองพันยี่สิบ กับ สิบเก้า เนี่ย มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบ เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงที่แบบมันหย่อนหย่อนลงเนาะ แต่พอปี สองพันสิบเก้า ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบแปด ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คืออัตราการ turn ของสมาร์ทโฟน Android ไป iPhone หรือคนใช้ iPhone เปลี่ยนไปใช้ Android เนี่ย ผมว่าสถิตินี้นะ ไม่มีนัยยะสำคัญเลย เอาจริงๆ คือคนที่ใช้ Android ระดับตัวท็อปอ่าอย่างคนใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ใช้ Huawei Mate ห้าสิบ พี ห้าสิบ หกสิบ อะไรเงี้ย รุ่นท็อปท็อปอยู่แล้วอะนะฮะ คุณก็ใช้มาสัก สองสาม ปี คุณก็เบื่อ คุณก็ไปใช้ iPhone ซื้อ iPhone มาสัก สองสาม ปี เบื่อก็สลับกลับมาเป็น Android บางคนใช้ สอง เครื่องมี iPhone Android สลับกันไปสลับกันมา แบบผมเนี่ย ผมก็มี เอส ยี่สิบสาม มี iPhone นะครับ ก็สลับกันใช้ ก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะ การสลับกลับไปกลับมาเนี่ย มันแทบไม่ได้บอกอะไรเลยนะ <laughs> แหมในเนื้อข่าวนี้เขาบอกว่าตลาดที่ Apple ได้ชิงผู้ใช้มานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดที่เคยมีส่วนแบ่งไม่ไม่ไม่มีละ ผมว่านะ มันคือคนน่ะมันไม่ได้มีกระแสอะไรที่แน่นอน คือทุกวันนี้การใช้งาน Android ก็มีประโยชน์ในบางเรื่อง กล้องก็ดีกว่า ซูมได้เยอะกว่า พิกเซลใหญ่กว่า ถ่ายฟุ้งฟิ้งหน้าเนียนกว่า อะไรเงี้ย ใช่ไหมฮะ ฟังก์ชันหรือว่าปริมาณแบตเตอรี่ก็มีส่วนตัดสินใจ แต่คนชอบ iPhone เบื่อเบื่อ Android ใช้ใช้ไปแล้วชอบมีปัญหาว่าเครื่องอืดหรือว่านู่นนี่นั่น อะไรไม่ดีมีจุกจิกกวนใจก็หันกลับไปใช้ iPhone เออ ก็สบายใจดีใช้ iPhone ก็ใช้ใช้ไปนะฮะ นอกจากเรื่องแบตน้อยเนี่ยนะฮะ กับกล้องถ่ายอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย สีสันก็กันงั้นเนี่ย ก็อย่างอื่นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันก็โอเคดีเออแล้วเวลาถือ iPhone มันก็เป็นหน้าเป็นตาอ่ะอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันใช่ไหมฮะว่าสังคมมันตีค่าคนมาเป็นแบบนั้นนะฮะว่าใครถือ iPhone ก็ดูหรูหน่อย Android เนี่ยบางทีดูไม่ออกเอออันนี้รุ่นเรือธง สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาท คนเรามันก็ไปตีค่ากันที่วัตถุแบบนั้นนะฮะดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะครับข่าวนี้แล้วผมจะมาเล่าทำไมวะเนี่ย <laughs> เล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชม
ล้ำหน้าโชว์